ตัวนี้จะทำได้แค่ทำ Image Transfer ให้งานของสติกเกอร์ได้คุณภาพเท่านั้นนะครับ จะไม่สามารถไปปรับชุดความร้อนได้ สำหรับคลิปวันนี้นะครับจะเป็นวิธีการปรับชุดความร้อนนะครับ ของรุ่น 7120 7125 นะครับ หรือเครื่อง 2260 ของไทยนะครับผม รุ่นนี้จะเป็นลูกี้นะครับ ก็จะเป็นน้องใหม่นะครับ เป็นเครื่องที่ เอาไว้สำหรับทำออฟฟิศนะครับ ถามว่าสามารถเอามาปริ้นสติกเกอร์หรือว่ากระดาษหนาได้ไหมนะครับ รุ่นนี้ไม่เหมาะเลยนะครับ ไม่เหมาะที่จะเอามาทำเลยแต่ สำหรับคนที่ได้เอามาใช้แล้วก็จะมีวิธีการปรับอยู่นะครับ จะปรับได้อยู่ประมาณ 2 ส่วนนะครับ ในส่วนแรกที่ มีปัญหาในเรื่องของ ลอกนะครับ เพราะว่าบางทีชุดความร้อนนะครับ ชุดความร้อนอาจร้อนไม่พอนะครับ จะมาสอนวิธีการปรับชุดความร้อน แล้วก็วิธีการเช็คนะครับ ค่า Image Transfer ของตัวกระดาษนะครับ แต่ละมีเดียนะครับผมสามารถปรับได้เหมือนเครื่องใหญ่เช่นกันนะครับ เรามาดูวิธีการปรับชุดความร้อนก่อนเลยนะครับเบื้องต้นนะครับ เราตั้งค่าถาดกระดาษนะครับ ให้เหมาะสมก่อนนะครับ คือนะครับอย่างตรงนี้ กระดาษของผมนะครับ จะเป็นกระดาษไซส์ใหญ่นะครับ270 คูณ 390 นะครับ แล้วก็เบื้องต้นผมทำเป็น gloss ไว้นะครับผมถ้าเป็นกระดาษชนิดอื่น หรือร้อนไม่พอ ก็อาจจะลองมาปรับเปลี่ยนจากตรงนี้ดูนะครับ อย่างเช่นถ้าใครที่ใช้ label แล้วนะครับ ยังลอกอยู่นะครับ ก็กระโดดความหนาขึ้นมานะครับ จาก 160มาเป็น gloss เป็น 170 ถึง 200 ก็ได้ หรือว่าจะเป็นหนาสุดเลยนะครับ อย่างตรงนี้ผมจะ test กระดาษหนาสุดให้เห็นนะครับผมจะตั้งเป็น Heavy Gloss ไว้นะครับ กระดาษของผมอยู่ที่ประมาณ 250 กรัมนะครับ save นะครับ เราตั้งค่ากระดาษเสร็จแล้วนะครับ เราเข้าโหมดช่างไปเลยนะครับ โหมดช่างนะครับ กดศูนย์ค้างไว้นะครับ นับในใจสัก 10 วิแล้วกดสตาร์ทครับ รหัสนะครับ 6789 ครับ confirm โอเคครับ ต่อไปนะครับ Machine Status นะครับ เราไปที่เมนู Tool นะครับ ถ้าหากเป็น 2260 นะครับ เมนู Tool จะอยู่ด้านหน้านะครับผม คือพูดง่ายๆว่าไปที่เมนู Tool นะครับ เสร็จแล้วไปที่ Paper Tray Setting นะครับ ใน Common เลย ครับ เลื่อนลงมาหนึ่งครั้งนะครับ มันจะเจอคำว่า Image Quality นะครับ กดเข้าไปครับ ทีนี้นะครับในเมื่อกี้ที่ผมตั้งค่าไว้ก็จะเป็น Heavy Card Stock นะครับผมทีนี้เรามาลองสังเกตดูนะครับเมนูที่ 9 นะครับ ตัวนี้นะครับจะถูกตั้งค่าไว้นะครับเป็น card stock A นะครับ card stock A B C D S นะครับต่างกันยังไงก็คือ A จะเป็นเหมือนค่าเริ่มต้นนะครับ เวลาเปลี่ยนชุดความร้อนใหม่ๆจะอยู่ที่ค่า A นะครับ ทีนี้ถ้าเราใช้ไปนานๆนะครับ ชุดความร้อนจะเสื่อมนะครับ เราก็จะสามารถปรับมาเป็น card stock S ได้นะครับ ก็คือพูดง่ายๆว่าจะเป็นก๊อก2สุดท้ายนะครับ อันนี้ผมปรับให้เป็นร้อนสุดไว้เลยนะครับผม save แล้วก็โค้ดออกไปเลยนะครับโอเค อยู่ในหน้าแรกนะครับ เมื่อกี้นะครับเป็นวิธีการปรับชุดความร้อนก็คือเร่งชุดความร้อนให้ร้อนขึ้นกว่าเดิมนะครับ อาจจะแก้ในส่วนของ งานลอกได้นะครับ เบื้องต้น แล้วก็อีกวิธีหนึ่งนะครับ เราจะมาทำในส่วนของ Image Transfer นะครับ เข้ามาเมนู Maintenance Diagnostic นะครับ เสร็จแล้วนะครับ เลื่อนลงไป 1 ครั้งนะครับ แล้วก็เข้าเมนู Max Setup ครับ เลื่อนลงไป 1 ครั้งนะครับ เราจะเจอคำว่า Second Transfer Voltage Offset นะครับ ตัวนี้จะทำอะไรนะครับ ตัวนี้จะเป็นการ เลือกค่าที่เหมาะสมนะครับ ในการละลายหมึกนะครับ ของกระดาษแต่ละชนิดนะครับ ตัวนี้จะเป็นการ transfer ของตัวดึงกระดาษดึงหมึกนะครับ มาที่บนกระดาษนะครับของตัวชุด transfer นะครับ เราจะสังเกตเห็นว่าในระดับแรงแต่ละตัวนะครับ การลงของหมึกจะต่างกันนะครับ ถ้ายิ่งเป็น media ที่เป็น PVC หรือสติกเกอร์เราจะเห็นได้ชัดนะครับ โหมดนี้เราจะตั้งค่าโดยการที่เราเลือกค่าที่มันเหมาะสม หรือว่าเรามองแล้วว่าสีนี้แหละสวยที่สุดดูดีที่สุดแล้วเราก็เลือกโหมดนะครับเราตั้งค่ายังไงนะครับ เรามาดูวิธีการตั้งค่านะครับ อย่างแรกนะครับ เราเลือกถาดก่อนนะครับ เมื่อกี้ผมใส่นะครับ เป็นกระดาษถาด2ไว้นะครับ กระดาษหนานะครับ ผมเซฟเลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ผมปริ้นก่อนครับ นี่ผมใช้ reuse นะครับผม โอเค เรียบร้อยครับ นะครับ ดูเฉดสีครับ นะครับ นี่ครับดูนะครับ1นะครับ2 3 4 5 6 7นะครับ8 9 10นะครับ เราก็จะดูโทนสีนะครับ บางทีโทนสีที่สวยสำหรับเรานะครับคืออย่างเช่นตัวนี้นะครับ อาจจะเป็นโทน 10นะครับ สมมติผมเลือกโทน 10นะครับ วิธีปรับนะครับ ก็มาที่จอนะครับอย่างแรกนะครับ เราเลือก type ก่อนนะครับ type นี้นะครับ มีผลอะไรยังไงก็คือมันจะเป็น ด้านหน้าที่เราเลือกในครั้งแรกนะครับ เมื่อกี้เราเลือก card stock นะครับ card stock เป็น card stock S นะครับ เราก็เลือกเป็น card stock S ก่อนนะครับผม เสร็จแล้วนะครับ เมื่อกี้เป็น 10 นะครับ เรียบร้อยครับ ผมก็กด adjust ครับ ค่า Profile Color ตัวนี้นะครับ งานของ card stock S นะครับมันจะไปถูกผูกนะครับกับกระดาษที่เป็น Heavy Gloss นะครับผมทีนี้ต่อไปเวลาเราปริ้นนะครับกระดาษหนากระดาษชนิดนี้นะครับมันก็จะทำให้คุณภาพสำเนาอย่างแรก สีอาจจะสดขึ้นดีขึ้นนะครับแล้วก็2ก็คือ งานอาจจะไม่ละลายนะครับเพราะว่าเราไปตั้งชุดความร้อนเป็น S แล้วนะครับก็คือพูดง่ายๆว่าเร่งความร้อนไปที่สุดแล้วนะครับผม นี่เป็นวิธีการนะครับตั้งค่าอย่างหนึ่งนะครับ สำหรับใครที่ใช้กระดาษชนิดอื่นนะครับลองมาปรับแต่งค่าตัวนี้ดูนะครับเผื่อจะมีผลต่อการคุณภาพสำเนาที่ออกมาจากงานปริ้นที่เป็นงานมีเดียต่างๆทั้งกระดาษหนาทั้งสติกเกอร์นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับถ้าเป็นประโยชน์นะครับรบกวนกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ ยังไงรบกวนติดตามไปเรื่อยๆนะครับอาจจะมีเทคนิคและวิธีการปรับแต่งค่าต่างๆนะครับ หรือการใช้งานและการตั้งค่าของ xerox นะครับให้ดูเรื่อยๆนะครับผมขอบคุณมากครับ ทิ้งท้ายนิดนึงนะครับผมสำหรับคนที่ใช้กระดาษที่เป็น label หรือว่ากระดาษสติกเกอร์นะครับผมตัวสติกเกอร์เองนะครับมันไม่สามารถปรับในส่วนของ ชุดความร้อนได้นะครับเพราะว่าสติกเกอร์เนี่ยมันจะมีความหนาไม่เกิน170นะครับถ้าร้อนเยอะไปนะครับความร้อนของสติกเกอร์จะละลายนะครับทีนี้ในโหมดของสติกเกอร์เองก็สามารถทำได้นะครับอย่างแรกก็คือในเรื่องของ ตั้งค่าก่อนให้เป็นสติกเกอร์ก่อนนะครับผมเสร็จแล้วนะครับเราก็ปริ้นสติกเกอร์นั้นออกมานะครับเราค่อยมาตั้งค่านะครับตัวนี้ label นะครับก็จะมี2แบบนะครับจะเป็นแบบหนากับแบบปกตินะครับผมแล้วก็ adjust นะครับตัวนี้จะทำได้แค่ทำ image transfer ให้งานของสติกเกอร์ได้คุณภาพเท่านั้นนะครับจะไม่สามารถไปปรับชุดความร้อนได้นะครับเพราะว่าถ้าเกิดร้อนมากๆนะครับถ้าเป็นสติกเกอร์ที่เป็น PVC หรือว่าสติกเกอร์ที่ละลายได้ติดเครื่องนะครับผม ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง trick นะครับเอาไปใช้งานดูครับผม